สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนเลยนะคะ เจอกันอีกเช่นเคยนะคะ กาฟิลพารวยนะคะ อยู่กับ Parisclub888 นะคะ วันนี้นะคะกาฟิลก็มีเทคนิคการเล่นบาคาร่ามาฝากกับเพื่อนๆอีกแล้วนะคะ เป็นการเลือกห้องนะคะ เป็นเทคนิคอะไรเลือกห้องเอ๊ะยังไงไปค่ะ ไปดูกันเลยค่ะ เป็นการ ดูจากเขาไพ่หลักนะคะ ที่มันเดินแบบสั้นๆไม่เกิน3ไม้นะคะ ถ้าเราเลือกห้องดีๆนะคะ มีชัยเกินครึ่งอยู่แล้วนะคะ อย่างวันนี้นะคะกาฟิลก็จะเลือกห้องนี้นะคะ ทุกคนเห็นไหมคะตามที่ลูกศรชี้นะคะ ไปดูกันเลยค่ะว่าห้องนี้มันเป็นยังไงนะคะ เมื่อกี้ภาพอาจจะไวนิดนึงเนาะดูไม่ทันนะคะ เน้นนะคะเป็นการเล่นสั้นๆนะคะ เล่น 3-5 ไม้ถ้าเราเล่นได้แล้วนะคะ เล่นได้กำไรนะคะก็คือถอนนะคะ เราไม่ต้องไปสนใจนะคะว่าจะได้กำไรเท่าไหร่นะคะ ขอแค่ ถ้าเราเล่น3 4 5 ไม้เนี่ยก็คือแบบระยะสั้นๆนะถ้าได้กำไรก็คือถอนไว้ก่อนนะคะ อย่าเล่นยาวนะคะ ทุกคนเห็นไหมคะอย่างห้องนี้นะคะ การเดินเขาไพ่หลักของเขานะคะ มันจะ เดินทั้งหมดไม่เกิน3ไม้นะ คือก่อนหน้านั้นจะเป็นปิงปองมาก่อนนะคะ แล้วก็เป็น2 2ตัดนะคะ รอบนี้นะคะกาฟิลก็จะไปเล่นที่ player โอ๊ยแทงไม่ได้เป็นอะไรอะไม่เป็นไรเอาใหม่ player นะคะ แทงไปเลยค่ะ คิดว่ายังไงมันก็ต้องมาแน่นอนนะคะ เพราะว่าเขาไพ่ของเขาก็คือเดินไม่เกิน2ไม้นะคะ แล้วมันก็ทำการตัดนะคะทำไมกาฟิลถึงให้ทุกคนเล่นเทคนิคแบบนี้นะคะ เดี๋ยวกาฟิลมีคำตอบให้นะคะ มาลุ้นกันก่อนค่ะ มาลุ้นกัน2เขาอะไร โอ้โหยังไงยังโอ้ยโอ้โห8เสมอนะคะ8เสมอนะคะ ไม่เสียนะคะ ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวไปรอบหน้านะคะ ไปรอบหน้านะคะ เหมือนเดิมนะคะ กาฟิลก็จะยังเล่นอยู่ที่ player นะคะ ก็คือสีน้ำเงินนะคะ แทงไปเลยนะคะ กาฟิลแนะนำนะคะ เล่น ทบนะคะ เล่นเดินเงินด้วยนะคะ ใครที่อยากได้กำไรนะคะ แต่แนะนำก็คือไม่ควรเล่นเกินทบ3ไม้นะคะ แต่ดูจากห้องนี้แล้วนะคะ ยังไงก็ทบไม่เกินแน่นอนค่ะ เพราะว่าเขาไพ่ของเขานะคะ มันเดินมาไม่เกิน3ไม้นะคะ ยังไงนะคะ ยังไงเราก็ได้กำไรแน่นอนนะคะ ไปดูกันค่ะว่าไม้นี้จะเป็นยังไงนะคะ กาฟิลลืมบอกนะคะสำหรับ ถ้าเราเล่นไปนะคะ เจอเสมอเงี้ยเราสามารถเล่นเสมอได้นะ ซ้ำนะคะเผื่อเห็นไหมเห็นไหมพูดเสร็จมันก็มาเลยนะคะ อย่าลืมนะคะสำหรับคนที่เล่นนะคะ ถ้าเราเล่นเข้ามาเล่นนะคะ เราเจอห้อง ที่ เสมอ พูดแบบติดขัด คือให้เราอะแทงไม้เสมอไปด้วยนะคะ เพราะว่ายังไงมันก็มีตามมาแน่นอนนะคะไม้ต่อไปนะคะ เราก็จะยังอยู่ที่ player นะคะ player นะคะ เมื่อไหร่มันจะมานะคะ Player นะคะ Player ไปค่ะ เราเล่นมาทั้งหมด2ไม้นะคะ เจอเสมอไป2ไม้เลยนะคะ เท่ากับว่าเราก็ไม่เสียนะคะ มาลุ้นกันค่ะไม้นี้ ยังไง ยังไง ต้องมาแน่นอนค่ะ ยังไงไม้นี้ก็ต้องมาแน่นอน เพราะว่า มั่นใจมาก เอาอะไรเข้า อะไรเข้า อุ้ย ยังไง 5มาไหม 5มาไหม อุ้ย ขอ5มาให้เราเกินนะคะ ให้เรามา7นะคะ เห็นไหมคะ ชนะแล้วนะคะ เราได้บวกมาแล้วนะคะ ไม้แรกนะคะ ไม้แรกก็บวกไปแล้วนะคะ 800นะคะ สำหรับใครที่เล่นแบบกาฟิลนะคะ มีทุนเท่าไหร่ก็คือ เล่นตามทุนที่เรามีนะ เราก็เผื่อในการทบ3ไม้ด้วย แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะ ใครที่ เล่นทบ3ไม้นะคะ ถ้าว่ามันหลุดแล้วมันไม่เข้านะคะ ก็ให้ทำการหยุดเล่นก่อนนะคะ แนะนำนะคะ หยุดเล่นก่อนอย่าเพิ่งเล่นนะคะ เพราะว่าถ้าเราฝืนเล่นไปยังไงเราก็หัวเสียหัวร้อนแน่นอนนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ มันเป็นเงินเราเนาะ ก็คือให้หยุดเล่นไปตั้งสติก่อนนะคะ แล้วก็ค่อยกลับมาเล่นใหม่นะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งการเล่นบาคาร่านะคะ กาฟิลไม่แนะนำให้เล่นนานๆนะคะ ให้เล่นไม่เกิน5ไม้อะเต็มที่5ไม้ก็คือไม่รู้แหละ5ไม้เนี่ยเราได้กำไรเท่าไหร่นะคะ เราจะไม่คิดเยอะนะคะว่า คือเราจะไม่สนนะว่าเราจะได้กำไรเท่าไหร่ ขอแค่เล่นถึง5ไม้เนี่ย ถ้าเราได้กำไรเราก็ถอนนะคะ หรือว่าใครที่เล่น5ไม้แล้วไม่ได้กำไร อันนั้นก็ควรหยุดเล่นก่อนนะคะ ไม้ต่อไปนะคะ เป็น Banker นะคะ กาฟิลก็ยังขอไปเล่นอยู่ที่สลับนะคะ ทำไมถึงเลือกสลับนะคะ เพราะว่ากาฟิลดูจาก เขาไพ่ด้านหน้ามันเป็นปิงปองนะคะ กาฟิลก็คิดว่าปิงปองมันต้องมาอีกแน่นอนนะคะ โอ้โห ยัดเข้เสมอมาอีกแล้วนะคะ เมื่อกี้ตามนั้นเลยนะคะ ที่กาฟิลบอกนะคะ ใครที่เล่นนะคะ แล้วเจอเขาไพ่ออกมาแบบนี้นะคะ เป็นการเสมอนะคะ ก็คือให้แทงเสมอทิ้งไว้นะคะ ให้แทงเสมอทิ้งไว้ หรืออีกอันนึงนะคะ เทคนิคอีกอันนึง ถ้าเสมอมาเมื่อไหร่นะคะ ไม้ต่อไปนะคะ ให้แทงตรงกันข้ามตัดได้เลยนะคะ ก็คือก่อนหน้านั้นเห็นไหมคะ ทุกคนเห็นไหมว่าเขาไพ่ก็คือเป็น Player มานะคะ สีน้ำเงินนะคะ รอบนี้ยังไงสีแดงมั่นใจต้องมาแน่นอนนะคะ มาค่ะ มาค่ะ ไม้นี้จะให้เราไหม ต้องมาแล้วแหละนะ ขอบ อุ๊ย วันนี้เป็นอะไรนะ วันนี้เป็นอะไรกาฟิลเล่น เจอแต่เสมอนะ เสมอมาอีกแล้วนะคะ เห็นไหมคะ ถ้าเราเล่นติดไว้ตะกี้นะ ก็ได้แล้วนะ ถามว่ามันมีเปอร์เซ็นต์ในการที่จะเสมอต่อกันเยอะไหม มันก็ไม่เยอะนะ แต่ถ้าเราเล่นแทงเสมอทิ้งไว้ก็ไม่เสียหายนะคะ เพราะว่าถ้าเราชนะนะ เราได้ตั้ง8เท่าเชียวนะคะ ยังแทงอยู่ที่ไม้เดิมนะคะ คือ Banker นะคะ เทคนิคนี้นะคะ ก็เลือกห้องที่เดินสั้นๆไม่เกิน3ไม้นะคะ เพราะว่า เราเล่นนะคะในการเผื่อในการทบอะก็คือทบเพียงแค่3ไม้นะคะ ยังไงก็ชนะได้แน่นอนนะคะ มาลุ้นกันค่ะไม้นี้ เห็นไหมครับเราป๊อกแล้วนะคะ เรียบร้อยนะคะ ชนะแล้วนะคะ ตั้งแต่กาฟิลเล่นมากี่ไม้เนี่ยกาฟิลยังไม่ผิดสักไม้เลยนะ นอกนั้นก็คือเสมอนะคะ ได้มาแล้วนะคะ ไปค่ะไปลุ้นกันค่ะไม้ต่อไปนะคะ กาฟิลก็จะเลือกเล่น สลับเหมือนกันเพราะว่าสลับเหมือนกันนะคะ ก็คือปิงปองนั่นเองนะคะ รู้สึกว่า ปิงปองมันเดินมายาวมากเลย ยาวมากยาวมาก ไปค่ะตามไปเลยค่ะ ใครที่งงนะคะง่ายๆนะคะ เทคนิคนี้นะคะก็คือเป็นการเลือกห้องที่เดินไม่เกิน3ไม้นะคะแล้วก็ให้เราทำการแทงสลับนะคะ ยังไงก็ชนะแน่นอนนะคะ ให้เราแทงสีตรงกันข้ามได้เลยนะคะ ก็คือ เอ้ยเห็นไหมคะป๊อกอีก <coughs> ขอโทษทีค่ะ โอ้ย ชนะอีกแล้วนะคะป๊อก8นะคะ โอ้โห ง่ายขนาดนี้นะคะ ใครที่ยังไม่มียูทนะคะ สนใจนะคะ เล่นกับ Parisclub888 นะคะ สมัครกันได้เลยนะคะ ไปค่ะ ไม้ต่อไปค่ะ ขอเหมือนเดิมนะคะ สลับนะคะ กลับไปที่ player นะคะ เพราะว่า เขาไพ่ของเขานะคะ ก่อนหน้านี้ก็คือเดินมาแค่2นะคะ2แล้วก็ตัดเลยนะคะ เพราะฉะนั้นไม้นี้ยังไงก็มั่นใจนะคะ ว่าต้องมาอีกแน่นอนนะคะ ใครที่ยังไม่มียูทนะคะ สมัครกันได้เลยนะคะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ เข้ากลุ่มกาฟิลด้วยนะคะ กลุ่ม Telegram นะคะ เพราะว่ากาฟิลมีกิจกรรมให้เล่นตลอดเวลา อุ๊ย มาอีกแล้วเห็นไหมคะป๊อก9โอ้โห สุดยอดเลยนะคะ เทคนิคนี้นะคะ ในการเลือกห้องนะคะ เพื่อนๆอย่าลืมลองเอาไปใช้ลองเอาไปเล่นกันนะคะ เทคนิคนี้ในเทคนิคในการเลือกห้องนี้นะคะ สามารถเล่นได้กับทุกค่ายนะคะ ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะ ใครที่ไม่มียูทนะคะ สมัครกับเราได้นะคะ Parisclub888 นะคะ สมัครเสร็จนะคะ ทัก หากาฟิลได้เลยนะคะ แล้วก็เข้ากลุ่มร่วมกิจกรรมกับกาฟิลได้นะคะ ในกลุ่ม Telegram นะคะ เหมือนเดิมนะคะ ยังไป player นะคะ คิดว่ายังไงมันก็ต้องมาแน่นอนนะคะ เข้าไหมมาลุ้นกันกาฟิลจะขอเล่นไม้นี้เป็นไม้สุดท้ายนะคะ เข้าไหม หกเขายังไง เขาขอไปกินไหมเฮ้ยเข้าอีกแล้วนะคะ เห็นไหมคะ ง่ายๆแค่นี้เองนะคะ เล่นระยะสั้นๆนะคะ เราเล่นได้กำไรนิดหน่อยเราก็ถอนก่อนนะคะ เราไม่ควรเล่นนานนะคะ ถ้าเล่นนานนะ เหมือนกับว่ายังไงเล่นนานแล้วถ้าเราเกิดแบบ เสียแล้วอะก็คือมันทำให้เราแบบขวัญเสียใจเสียแล้วก็หัวร้อนนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ เล่นระยะสั้นๆนะคะ เล่นได้แล้วก็ถอนนะคะสำหรับวันนี้กาฟิลขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย